ยอดคนลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันพุ่งเกิน 10 ล้านคนแล้ว เมื่อวันที่ 29 มีนาคม 2563 หลังจากที่ www.raomaithingan.com เปิดให้แรงงานนอกระบบลงทะเบียนเพื่อรับเงินเยียวยา 5,000 บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา 3 เดือน จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 โดยเริ่มให้ลงทะเบียนผ่านทางระบบออนไลน์ที่ www.raomaithingan.com ในเวลา 18 นาฬิกา วันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมา ตัวเลขของผู้ลงทะเบียนสูงขึ้นเรื่อยๆ จากช่วงเริ่มลงทะเบียนมีประชาชนเข้ามารอในเว็บไซต์ถึง 2.2 ล้านคน ทำให้ระบบล่ม และต้องปิดระบบชั่วคราวประมาณ 30 นาที ต่อมาเวลา 20 นาฬิกาได้มีการเปิดระบบกลับมาให้ลงทะเบียนอีกครั้ง โดยกระทรวงการคลังแจ้งว่าตัวเลขประชาชนลงทะเบียนสำเร็จ 1.1 ล้านคน เมื่อเวลา 22 นาฬิกา 18 นาที ยอดผู้ลงทะเบียนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเป็น 4 ล้านคน เวลา 22 นาฬิกา 36 นาที ยอดผู้ลงทะเบียนเป็น 5.3 ล้านคน เวลา 22 นาฬิกา 51 นาที ยอดผู้ลงทะเบียนสำเร็จเพิ่มขึ้นเป็น 6 ล้านคน เวลา 0 นาฬิกา 0 นาที ยอดผู้ลงทะเบียนสำเร็จเพิ่มขึ้นเป็น 8.5 ล้านคน ล่าสุดเวลา 6 นาฬิกาของวันที่ 29 มีนาคม 2563 12 ชั่วโมงของการลงทะเบียน มียอดผู้ดำเนินการสำเร็จ 9.6 ล้านคน โดยคาดว่ายอดการลงทะเบียนจะทะลุเกิน 10 ล้านคน อย่างไรก็ตาม ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้สมัครว่าเป็นไปตามระเบียบหรือไม่ จะตรงกับคุณสมบัติที่กำหนดไว้ว่าต้องเป็นสัญชาติไทยและมีอายุ 18 ปีขึ้นไป เป็นแรงงานลูกจ้างชั่วคราว หรืออาชีพอิสระ ผู้ที่ไม่อยู่ในระบบประกันสังคมตามมาตรา 33 และเป็นผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดออนไลน์ สวัสดีครับ